สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เสือรุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับ จะสร้างปี 68 นะครับ ปลุกเสก9วาระนะครับ หรือ 9 วัดนั่นเองนะครับ อันนี้คือรายการที่ 11 นะครับ ก็คือ เป็นเนื้อพยุงนะครับ แช่น้ำมันเสือนะครับ จัดสร้างเพียง 299 ตัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์สาลิกานะครับ จะเป็นไซส์เล็กนะครับ จะมีเสือจะมี2ไซส์ครับ มีไซส์ปกติครับ ไซส์สาลิกาครับ ไซส์สาลิกาจะสร้างน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อไม้ครับ อย่างเช่นเนื้อไม้ งิ้วดำหรือไม้พยุงอย่างเงี้ยครับ จะแกะด้วยมือนะครับ แล้วก็จาน อักขระ เลขยันต์ด้วยมือนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าพิมพ์ใหญ่อะก็คือ จะเป็นยันที่มาจากบล็อกนะครับ ชัดหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ มีรอยจานทั่วตัวนะครับ ส่วนอันนี้ที่ติดอยู่ที่ปากนะครับ เป็นที่มาจากวัดนะครับ อาจจะเป็นสีผึ้งหรือว่าเป็นเทียนนะครับในพิธีนะครับ ในการปลุกเสกครับ ก็คือติดมาด้วยครับ อันนี้คือ ซีลเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ดูรอบๆตัวนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ แช่น้ำมันเสือที่เห็นฉ่ำๆนี่ก็คือ น้ำมันเสือนะครับ ทั้งแกะทั้งจานด้วยมือถือว่าสวยงามมากครับ ผมยังไม่ได้เอาออกมาจาก ซีลเดิมนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นยันไม่ชัด มันสะท้อนนะครับ ปลุกเสก9วาระนะครับ วาระที่1ก็คือวัดบางเหี้ยนะครับ ก็คือวัดหลวงพ่อปานนะครับ แล้วก็ 2ก็คือวัดบวรนะครับ 3ก็คือวัดปริวาสครับ ที่ว่า เป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ แล้วก็4วัดในเตา 5วัดเขาอ้อครับ 6วัดท่าสะแบงครับ แล้วก็7ภูลังกา 8วัดวังสับปะรดครับ แล้วก็9วัดสวนธรรมปีครับ นี่ครับ รอยจาน อันนี้เป็นหมายเลข152ครับ นะครับ กล้องไม่โฟกัส ก็จะมีต่อโค้ดด้านล่างครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ